สำหรับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บูธ GWM นะครับในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในบูธของ GWM จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เริ่มต้นคันนี้เลยนะครับ เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆนะครับกับ Haval เอช ซิก นะครับ พี เอช อี วี นะ คือเขามีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ เป็นตัว Plug-in Hybrid แล้วก็ตัว Hybrid นะครับ มาดูรายละเอียดของตัวรถกัน สำหรับตัวเริ่มต้นนะเป็นตัว Hybrid นะครับ รุ่น Pro ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ถัดมากับตัว Plug-in Hybrid นะครับ ตัวเริ่มต้นนะ รุ่น Pro จะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สุดท้ายกับตัวท็อปนะ เจ้า Haval เอช ซิก นะครับ จะเป็นรุ่น Ultra นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวแท้งสามร้อยดีเซลนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวล่าสุดเลยนะ โดยในตัวเริ่มต้นจะเป็นรุ่น Pro นะครับ ตัวรุ่น Pro ก็ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ตัวนี้ถือว่าราคาดีทีเดียวนะครับ ถัดมากับรุ่น Ultra นะครับ รุ่น Ultra ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ตัวนี้จะเป็นแท้งที่มีการตกแต่งมาด้วยนะครับ โดดเด่นเลยทีเดียว อ่ะ ถัดมากับแท้งสามร้อยดีเซลนะครับ ตัว Ultra ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ราคาเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่าแท้งสามร้อยดีเซลเนี่ยราคาดีทีเดียวนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ยังถือว่ามีเสน่ห์อยู่นะครับกับ Ora Good Cat นะ เจ้าแมวดีนะครับสำหรับเจ้าแท้งเนี่ยมันก็จะมีการตกแต่งพิเศษอยู่ในหลายๆคันนะ สังเกตดูครับบนท้องถนนเนี่ยเราก็จะได้เจอแท้งที่ไม่ standard อยู่เยอะนะครับ เนื่องจากอุปกรณ์ตกแต่งโดยเฉพาะ body part เนี่ยมีเยอะนะ แล้วก็ในบูธของ GWM ก็มีตัวมาโชว์แบบตกแต่งด้วยนะครับสวยงามเลยทีเดียว และนี่พี่ใหญ่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับแท้งห้าร้อยนะ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเจอบนท้องถนนเท่าไหร่นะครับสำหรับ GWM แท้งห้าร้อย แต่ว่ามันก็เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะสำหรับสายลุยที่ชอบรถคันใหญ่ๆนะครับ คันนี้มีการตกแต่งเพิ่มด้วยนะ รู้สึกจะมี part มาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีงามนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถสไตล์แบบนี้นะ
ใช่ไหมแล้วผมก็ผมผมไปต่างประเทศปีแล้วผม
ไฮไลท์บนเวทีแน่นอนครับว่าจะต้องเป็นเจ้าแท้งสามร้อย นะตัวนี้ถือว่า part จัดเต็มจริงๆ อ่า สีก็โดดเด่นสะดุดตาอยู่แล้ว ส่วนอีกคันนี่ นี่ก็เป็นแท้งสามร้อยนะครับพระเอกของงานในปีนี้สำหรับ GWM นะครับก็เป็นเจ้าแท้งนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับสำหรับ แท้งสามร้อยนะ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นตัว เอช อี วี นะเป็นเครื่องเบนซิน สองพัน เทอร์โบพร้อมระบบไฮบริดนะครับ ราคาเขาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่ว่าในงานรู้สึกจะมีส่วนลดประมาณสัก สามแสนห้าหมื่น นะครับ นี่มีอุปกรณ์ตกแต่งมาด้วยนะ ใครที่ชื่นชอบรถสไตล์เหลี่ยมสไตล์กล่องแบบนี้ผมว่า เจ้าแท้งสามร้อยมีความน่าสนใจสูงนะครับเนื่องจากราคาที่ย่อมเยานั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับภาพรวมๆของบูธของ GWM ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า นะ ก็ใครที่สนใจนะครับอยากดูรถคันจริงนะครับของเจ้าแท้งสามร้อยตัวดีเซลนะหรือว่าเจ้าตัว Haval เอช ซิก นะครับก็มาดูได้ภายในงานนะรวมถึงโปรโมชั่นนะก็ลองมาคุยกับ เซลล์ดูนะครับหรือว่าถ้าโปรโมชั่นทั่วไปเนี่ยก็มาคุยกับเซลล์โชว์รูมใกล้บ้านก็ได้ นะครับ แต่ถ้าใครอยากสัมผัสดูรถตัวจริงดูบรรยากาศของงานมอเตอร์โชว์ดูรถจากหลายๆค่ายเนี่ยผมว่างานมอเตอร์โชว์ปีนี้สนุกครับก็ลองมาเดินดูกันครับ